พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก วิสัยทัศน์ มหานครน่าอยู่ มุ่งสู่เมืองนวัตกรรม ศูนย์กลางเชื่อมโยงอนุภาคลุ่มน้ำโขง จังหวัดขอนแก่น แบ่งการปกครองออกเป็น 26 อำเภอ 198 ตำบล 2,365 หมู่บ้าน 387 ชุมชน 628,656 ครัวเรือน ประชากร 1,802,872 คน ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มวัยแรงงาน รองลงมาคือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ร้อยละ 17.48 ซึ่งมากกว่าระดับประเทศ บุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมด 11,979 คน สัดส่วนบุคลากรสาขาหลักต่อประชากรส่วนใหญ่สูงกว่าสัดส่วนที่ควรจะมี โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 26 แห่ง โรงพยาบาลศูนย์ 1 แห่ง โรงพยาบาลทั่วไป 2 แห่ง โรงพยาบาลชุมชน 23 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 248 แห่ง และโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงอื่น และเอกชนจำนวน 9 แห่ง อัตราการเกิดลดลง อัตราตายเพิ่มขึ้น และอัตราเพิ่มของประชากรลดลง การสูญเสียปีสุขภาวะจากการตายก่อนวัยอันควรของประชากรจังหวัดขอนแก่น ระหว่างปี 2560 ถึง 2562 มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยมีสาเหตุหลักจากโรคปอดบวม ไตวาย และหลอดเลือดสมอง สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความสูญเสียปีสุขภาวะทั้งเพศชายและเพศหญิง คือปอดบวม เมื่อจำแนกตามกลุ่มอายุ พบว่าในกลุ่มอายุ 0-4 ปี สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความสูญเสียปีสุขภาวะคือความผิดปกติและพิการปริกำเนิด กลุ่มอายุ 5-14 ปี คือโลหิตเป็นพิษ กลุ่มอายุ 15-59 ปี และกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไป คือปอดบวม จากสภาพปัญหาดังกล่าว ส่งผลให้อายุค่าเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดทั้งเพศชายและเพศหญิงของจังหวัดขอนแก่นลดลง อายุค่าเฉลี่ยของการมีสุขภาพดีของจังหวัดขอนแก่น ปี 2562 พบว่าเพศชายเท่ากับ 66.41 เพศหญิงเท่ากับ 72.14 ปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญคือวัณโรค เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไตวายเรื้อรัง ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด โรคหลอดเลือดสมอง กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อุบัติเหตุจราจร การขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์สุขภาพจังหวัดขอนแก่น ภายใต้การนำของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น โดยมีวิสัยทัศน์ เมืองนิเวศสุขภาวะเข้มแข็ง ศูนย์กลางความเป็นเลิศทางการแพทย์ระดับประเทศ ประชาชนสุขภาพดีด้วยตนเอง ประกอบด้วย 5 พันธกิจ 5 ประเด็นยุทธศาสตร์ ผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการรายละเอียดดังนี้ Agenda Base นโยบายรัฐบาล ผู้บริหารระดับสูง ยุทธศาสตร์ชาติ ประกอบด้วย โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดี เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ จังหวัดขอนแก่น มีเป้าหมายในการดำเนินโครงการ 3 แห่งคือ 1. เรือนจำกลางขอนแก่น 2. ทัณฑสถานพิเศษขอนแก่น 3. เรือนจำอำเภอพล โดยเรือนจำกลางขอนแก่น และทัณฑสถานพิเศษขอนแก่น ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลขอนแก่น มีการดำเนินงานดูแลผู้ต้องขัง ตั้งแต่ปี 2548 ในส่วนของเรือนจำอำเภอพล ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลพล มีการดำเนินงานดูแลผู้ต้องขัง เริ่มตั้งแต่ปี 2550 ผลการดำเนินงาน มีการจัดระบบบริการสาธารณสุขครอบคลุมทั้ง 6 ด้าน มีการประชุมรับนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำแผนงานโครงการ จัดทำข้อตกลงความร่วมมือ กัญชาทางการแพทย์ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เปิดให้บริการกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลพล เปิดให้บริการกัญชาทางการแพทย์แผนไทย สถานการณ์การเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์ ด้านบุคลากร แพทย์แผนปัจจุบันยังไม่ผ่านการอบรม 17 อำเภอ การรับอนุญาต มีกัญชาเพื่อการรักษา 6 แห่ง มีเพื่อครอบครอง 2 แห่ง ผลิตแปรรูป 2 แห่ง มีผู้ที่ขออนุญาตครอบครองกัญชา 655 ราย ส่วนใหญ่มีไว้เพื่อการรักษาโรค 653 ราย ผู้รับบริการที่คลินิกกัญชาของโรงพยาบาลขอนแก่น ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วย palliative care ในกลุ่มอาการปวดและนอนไม่หลับ ตำรับยาแผนไทยที่ใช้คือ สุขสายญาติ และทำลายพระสุเมรุ โรงพยาบาลพล ตำรับสุขสายญาติ ทำลายพระสุเมรุ และน้ำมันกัญชาของหมอเดชา โอกาสพัฒนา อบรมแพทย์ เภสัชกร แพทย์แผนไทย หลักสูตรการใช้ตำรับยาที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่ให้ครอบคลุมทุกโรงพยาบาล ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้กัญชาที่ถูกต้อง มีแผนงานปีงบประมาณ 2563 ดังนี้ ขยายการจัดตั้งคลินิกกัญชา เพื่อให้คำปรึกษาและให้การรักษา อบรมอสมครูกอ โครงการ รู้ไว้ใช้เป็นกัญชาทางการแพทย์ ปลอดภัยอำเภอพล สมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจ จังหวัดขอนแก่น มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2541 จนถึงปัจจุบัน โดยมีกิจกรรมการดำเนินงานที่สำคัญ ดังนี้ 1. การพัฒนาวัตถุดิบสมุนไพร มีการจัดการพื้นที่เพาะปลูก อำเภอสีชมพู ชุมแพ น้ำพอง จัดทำข้อตกลงระหว่างผู้ปลูกกับผู้ซื้อวัตถุดิบ มีการควบคุมคุณภาพการเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว 2. พัฒนาการแปรรูปอย่างง่าย โดยวิสาหกิจชุมชน 3. มีสถานที่ผลิตยาสมุนไพรที่โรงพยาบาลพลที่ได้มาตรฐาน 4. ส่งเสริมการใช้ยาจากสมุนไพรในสถานบริการสาธารณสุขภาครัฐและเอกชน ก่อให้เกิดนวัตกรรม ไทยอีสานสปา เป็นการนำภูมิปัญญาสู่การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ อาหารปลอดภัย ผักปลอดสารพิษ พบปัญหาคือ น้ำมันทอดซ้ำยังไม่ผ่านเกณฑ์ มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงพยาบาลอาหารปลอดภัย ครอบคลุม 22 แห่ง และมีการดำเนินการ Green Market ทุกโรงพยาบาล มี Blind Spot คือโรงคัดบรรจุผักผลไม้ เป็นจังหวัดต้นแบบ ผักและผลไม้ปลอดภัย ภายใต้โครงการพัฒนาสถานที่คัดและบรรจุ Clean and Clean Hospital มีการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมได้ตามเกณฑ์ในระดับดีมากขึ้นไปร้อยละ 83 ระดับดีมาก plus ร้อยละ 20 มีระบบรายงานผู้ป่วยจากพิษสารเคมีทางการเกษตร มีและใช้ mobile application ในการให้คำแนะนำและสำรวจการใช้สารเคมีครอบคลุมทุกอำเภอ Functional Base ประกอบด้วย 1. สุขภาพกลุ่มวัย 2. ลดแออัด ลดรอคอย สุขภาพแม่และเด็ก สถานการณ์อัตราส่วนมารดาตายสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เกิดจากสาเหตุทางตรงร้อยละ 62.5 และสาเหตุทางอ้อมร้อยละ 57.5 พบปัญหาที่สำคัญการใช้ Early Warning Sign ในชุมชนไม่ครบทุกพื้นที่บุคลากรไม่เพียงพอ ขาดความเชี่ยวชาญ และขาดประสบการณ์ ผู้รับบริการขาดความรอบรู้ในการดูแลตนเองขณะตั้งครรภ์และการปกปิดการตั้งครรภ์มาตรการดำเนินการมีการเฝ้าระวังภาวะเสี่ยงก่อนตั้งครรภ์ระหว่างตั้งครรภ์ก่อนคลอดและหลังคลอดโดยใช้โปรแกรม ANC High Risk มีแผนพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่และอสมเพื่อคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงด้วย Early Warning Sign ในชุมชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่มีการดำเนินงานที่เข้มข้นสำหรับอำเภอที่มีหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะโลหิตจางเกินเกณฑ์ต่อเนื่องได้แก่อำเภอสีชมพูเขาสวนกวางและอำเภอเมืองเด็กปฐมวัยพบปัญหาอัตราการขาดออกซิเจนในทารกแรกเกิดทารกแรกเกิดมีน้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัมและมีภาวะขาดสารไอโอดีนเด็ก 0-5 ปีมีภาวะเตี้ยและผอมและเด็ก 6 เดือนถึง 5 ปีได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็กต่ำกว่าเป้าหมายมาตรการดำเนินงานมีคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาการเด็กจังหวัดขอนแก่นส่งเสริมโรงเรียนพ่อแม่กินกอดเล่นเล่าพัฒนาศักยภาพอสมในการประเมินและเฝ้าระวังภาวะโภชนาการด้านอนามัยวัยเจริญพันธุ์พบอัตราคลอดในหญิงอายุ 10-14 ปี 0.89 ต่อพันประชากรการตั้งครรภ์ซ้ำในหญิงอายุน้อยกว่า 20 ปีร้อยละ 12.35 การตั้งครรภ์ในหญิงอายุน้อยกว่า 20 ปีส่วนใหญ่เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจร้อยละ 61.4 แม่วัยรุ่นฝากครรภ์ช้ากว่า 12 สัปดาห์ร้อยละ 62.4 ร้อยละ 100 เป็นนักเรียนนักศึกษามาตรการการดำเนินงานบริการอนามัยเจริญพันธุ์การป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์วัยรุ่นและไม่พึงประสงค์ในพื้นที่เสี่ยงอบรมฝังยาคุมกำเนิดสำหรับพยาบาลในโรงพยาบาล F3 และรพสต.ผู้สูงอายุคุณภาพการประเมินความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวันในผู้สูงอายุพบกลุ่มติดสังคมร้อยละ 96 กลุ่มติดบ้านร้อยละ 3 และกลุ่มติดเตียงร้อยละ 1 การคัดกรองภาวะสมองเสื่อมภาวะหกล้มและพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ในผู้สูงอายุพบมีความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมร้อยละ 2.43 หกล้มร้อยละ 9.39 และพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่พึงประสงค์ร้อยละ 18.35 มาตรการดำเนินงานขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวแซบในโรงเรียนผู้สูงอายุและชมรมผู้สูงอายุคุณภาพ Functional Base ลดแออัดลดรอคอยกลไกในการขับเคลื่อนลดแออัดลดรอคอยที่สำคัญ 1. พัฒนาโรงพยาบาลแม่ข่ายด้าน Structure และ Function ด้าน Specialist 2. พัฒนาระบบส่งต่อ Seamless Referral System มีแผนการสร้างระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลในโรงพยาบาลทุกระดับพัฒนาระบบบริการ Seamless Service Plan เชื่อมโยงถึงระดับปฐมภูมิระบบสุขภาพปฐมภูมิ PCC มีแผนจัดตั้ง PCC ระยะ 10 ปีจำนวน 154 ทีมปัจจุบันมี 41 ทีมคิดเป็นร้อยละ 26.6 โรงพยาบาลขอนแก่นเปิดดำเนินการจำนวน 22 ทีมครอบคลุมประชากรร้อยละ 65.1 โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น 3 ทีม ครอบคลุมประชากรร้อยละ 59 โรงพยาบาลชุมแพ 3 ทีม ครอบคลุมประชากรร้อยละ 28.3 โดยมีกลไกการขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับนโยบายถึงระดับชุมชน เพื่อลดแออัด ลดรอคอย ER คุณภาพ โรงพยาบาลศูนย์ผ่านเกณฑ์ ER คุณภาพ และจำนวนผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉิน ในห้องฉุกเฉินระดับ 4 และ 5 Non Trauma ลดลง โรงพยาบาลขอนแก่น มีการจัดบริการแยกห้องตรวจสำหรับผู้มารับการตรวจรักษาระดับ 4 และ 5 ที่ห้องฉุกเฉิน ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2562 ผลการดำเนินงาน พบว่าอัตราผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉินในห้องฉุกเฉินระดับ 4 และ 5 Non Trauma ลดลงร้อยละ 1.82 เปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันในปีงบประมาณ 2562 อัตราของโรงพยาบาลระดับ F2 ขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ประมาณ ECS คุณภาพ 100% ผลการประเมินโรงพยาบาลและทีม องค์ประกอบที่ยังเป็นปัญหา คือองค์ประกอบที่ 12 การศึกษาและวิจัย และผลการดำเนินงานสาขา Trauma ผ่านทุกตัวชี้วัด สาขาโรคหลอดเลือดสมอง ผลการดำเนินงานผ่านทุกตัวชี้วัด มาตรการการดำเนินงาน พัฒนาระบบส่งต่อให้รวดเร็ว เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงโรงพยาบาลแม่ข่ายที่มีศักยภาพ พัฒนาโรงพยาบาลพล รองรับผู้ป่วยโซนใต้ ในปี 2564 สร้างเครือข่ายบริการทั้ง Acute และ Intermediate Care ส่งกลับผู้ป่วยสโตรกทุกรายด้วยโปรแกรม Stroke BI สนับสนุนวิชาการโรงพยาบาลระดับ M1 เตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินมาตรฐาน One Day Surgery มีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ODS จำนวน 4 แห่ง โรงพยาบาลขอนแก่น โรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลชุมแพ และโรงพยาบาลพล และสมัครเข้าร่วมโครงการผ่าตัดแผลเล็ก Minimal Invasive Surgery จำนวน 3 แห่งคือ โรงพยาบาลขอนแก่น โรงพยาบาลชุมแพ และโรงพยาบาลสิรินธร ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการขอสมัครเข้าร่วมโครงการ มาตรการดำเนินงาน ขยายหัตถการให้ครอบคลุมกลุ่มโรคที่กำหนด Intermediate Care โรงพยาบาลระดับ M และ F ในจังหวัดขอนแก่น มีการจัดบริการ IMC แบบผู้ป่วยในร้อยละ100 Intermediate Bed 19 แห่ง Intermediate Ward 2 แห่ง จำนวนเตียงทั้งหมด 74 เตียง มาตรการการดำเนินงาน เชื่อมโยงข้อมูลแบบไร้รอยต่อ ส่งต่อข้อมูลจากโรงพยาบาลไปชุมชน ตั้งแต่ระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ Smart Hospital โรงพยาบาลทุกแห่งรับทราบแนวทางการดำเนินงาน และการประเมินผลตามเกณฑ์ Smart Hospital เทคโนโลยีสารสนเทศในการลดแออัด แอปพลิเคชัน K-Run ANC High Risk Colono ขอนแก่น Stroke BI เทคโนโลยีสารสนเทศในการลดรอคอย โรงพยาบาลเป้าหมาย มีการดำเนินงานตามเกณฑ์ Smart Hospital ระบบรับยาที่ร้านยา โรงพยาบาลขอนแก่นมีร้านยาในเครือข่ายจำนวน 50 ร้าน ครอบคลุมในเขตอำเภอเมือง 35 ร้าน และอำเภออื่นในจังหวัดขอนแก่น 15 ร้าน โดยดำเนินการ 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 Fill Prescription รูปแบบที่ 2 คือ Refill Prescription จุดเด่นและนวัตกรรม โปรแกรม Q-Drug เพิ่มบริการ อดบุหรี่ คัดกรอง หอบหืด โรคเรื้อรัง การกระจายผู้ป่วยจิตเวชรับยาที่ร้านขายยา โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์เริ่มโครงการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน ลดแออัดโรงพยาบาล มีร้านยาเข้าร่วมโครงการ 12 ร้าน ร้านยาในอำเภอเมือง 10 ร้าน ชุมแพ 1 ร้าน น้ำพอง 1 ร้าน โดยใช้รูปแบบที่ 1 Fill and Refill ผลการดำเนินงาน ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ 300 คน ผู้ป่วยรับยาร้านยา 19 คน คิดเป็นร้อยละ 6.33 โอกาสพัฒนา โรงพยาบาลศรีนครินทร์มีแผนกระจายยารับยาที่ร้านขายยา ในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และโรคพาร์กินสัน มีร้านยาเข้าร่วม 14 ร้าน อสม หมอประจำบ้าน จังหวัดขอนแก่น มีอสมทั้งสิ้น 33,355 คน ผ่านการอบรมเป็นอสม หมอประจำบ้านจำนวน 2,485 คน ครบตามเป้าหมาย 100% มาตรการในการดำเนินงาน ลดรอคอย เพิ่ม Health Literacy อสม ในเรื่อง Early Warning Sign ในกลุ่มโรคสำคัญในระบบ Fast Track ลดแออัด พัฒนาศักยภาพอสม ในการดูแลต่อเนื่องที่บ้านและชุมชน กลุ่มโรคที่มีการดูแลฟื้นฟูสภาพ Area Based ประเด็นปัญหาของพื้นที่ 1. วัณโรค 2. เงินการคลัง การป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี 4. RNC Stroke วัณโรค อัตราความครอบคลุมของการขึ้นทะเบียนรักษาวัณโรค ปี 2562 ร้อยละ 93 อัตราความสำเร็จของการรักษาวัณโรคปอดรายใหม่ ร้อยละ 83.37 พบอัตราเสียชีวิตสูง โดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุ และมีภาวะแทรกซ้อน อัตราการขาดยาสูง ผู้ป่วยวัณโรคปอดรายใหม่ที่ขึ้นทะเบียนในไตรมาสที่ 1/2563 จำนวน 464 ราย อยู่ระหว่างการรักษาร้อยละ 91.61 ความครอบคลุมของการขึ้นทะเบียนการรักษาร้อยละ 25.52 แผนเร่งรัดการดำเนินงานปี 2563 คัดกรองวัณโรคในกลุ่มเสี่ยง อบรมแพทย์เรื่องการวินิจฉัยและแนวทางการรักษาวัณโรค พัฒนาคุณภาพการรักษาวัณโรคในโรงพยาบาล ระบบการบริหารเงินการคลัง ไม่มีหน่วยบริการที่มีวิกฤตทางการเงินระดับ 7 และระดับ 6 มีหน่วยบริการที่มีวิกฤตทางการเงินระดับ 4 จำนวน 2 แห่ง คือ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน โรงพยาบาลภูผาม่าน มาตรการในการดำเนินงาน พัฒนาระบบการจัดเก็บรายได้ และการตรวจสอบ บันทึกเวชระเบียน สร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และช่วยเหลือกัน OV CCA การป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี ปี 2562 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกข้อบัญญัติการจัดการสิ่งปฏิกูล 216 แห่ง ร้อยละ 96.43 จัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนในโรงเรียน 269 แห่ง ร้อยละ 24.32 ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้รับการตรวจคัดกรองร้อยละ 82.32 พบ OV ร้อยละ 4.03 กลุ่มเสี่ยงได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดี โดยการตรวจอัลตราซาวด์ร้อยละ 3.73 สงสัยมะเร็งท่อน้ำดี 33 ราย ปี 2563 เป้าหมาย 8 อำเภอ 35 ตำบล มีมาตรการดำเนินงานครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็น RNC Stroke เครือข่ายโรคหลอดเลือดสมองจังหวัดขอนแก่น มีการพัฒนามาตรฐานคุณภาพของศูนย์โรคหลอดเลือดสมองอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนโรงพยาบาลชุมแพ ขอรับการประเมินรับรองมาตรฐาน Standard Stroke Center Certification โรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลขอนแก่น ขอรับการประเมิน Disease Specific Certification ระดับเขต มีการกำหนดนโยบายให้ทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 7 ผ่านการประเมิน PNC Stroke ภายในปี 2563 เพื่อเข้าสู่การประเมิน RNC ต่อไป